กรณีหุ้นเข้า SET50 SET100 นะครับ แต่ขณะเดียวกันมีหุ้นเข้าก็ต้องมีหุ้นออก
ครับ
รายงานข่าวจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่าตลท.ล่าสุด ประกาศผลการคัดเลือกหลักทรัพย์ที่ใช้สำหรับการคำนวณดัชนี SET50 และ SET100 Index ตลอดจนดัชนีสำคัญอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น SET CLMV SET High Dividend
ครับ
นะครับ หรือจะเป็น SET SG และ SET WB ก็จะเป็นการคำนวณในรอบครึ่งหลังของปี 2567 ก็คือปีนี้นะครับ
ครับ
ทั้งนี้ในตัวของ SET50 Index ก็มีหลักทรัพย์เข้าใหม่จำนวน 4 หลักทรัพย์ประกอบด้วย
ครับก็ประกอบด้วย 1 ก็คือบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือว่า BCP นะครับ2ก็คือ Berry Yuger จำกัดมหาชนคือ BJC 3 ก็คือ iTel Corporation คือ ITC แล้วก็ 4 ติดล้อนะครับหรือว่าติดล้อนั่นเองนะครับ
ในส่วนของ BJC เองนี่ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้อยู่
ครับ อือฮึ
ใน SET 100 ถูกไหม
ไม่ได้อยู่เลยไม่ได้อยู่เลยอยู่นอกเซ็ต
พรวดเดียวโผล่ขึ้นมาอยู่ใน
ครับ
SET 50 Index
ใช่
ตรงนี้เองก็คงเป็นผลสืบเนื่องมาจากการปรับเงื่อนไขแล้วก็หลักเกณฑ์ในการจะนำหุ้นเข้ามาคำนวณด้วยซึ่ง
อือฮึ ใช่
BJC ช่วงที่ผ่านมาถือว่ามีการซื้อขาย
อือฮึ
ที่ค่อนข้างจะคึกคัก
ใช่
แต่ดูราคาหุ้นเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงประมาณสัก
ครับ
2-3 สัปดาห์ก่อนหน้านี้ก็ปรับตัวลดลงมา
อ่า
ตลอดอย่างต่อเนื่อง
ครับอือฮึ
นะฮะ ทีนี้ในแง่ของการถูกนำเข้าคำนวณใน SET50 Index จากเดิมไม่มีเลยนั้นเนี่ย
ฮะ
นะฮะก็ต้องบอกว่ามันจะเป็นการเปิดทางให้มีนักทุนสถาบันรวมถึงนักทุนต่างชาติเนี่ยเข้ามาถือครองหุ้น
ครับ
BJC มากขึ้นฉะนั้นก็ตั้งเป็นประเด็นเอาไว้นะฮะว่าราคาหุ้นที่ปรับลดลงจากด้านบนแถวๆ26
ครับ
บาท 26 บาทกว่าๆลงมาที่
อือฮึ
21 บาทในปัจจุบันตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นระดับราคาที่ต่ำหรือเปล่า
อืม
เป็นโอกาสในการทยอยเข้าสะสมได้หรือไม่แต่ทางนี้เนี่ยมันก็คงต้องดู
ครับ
บรรยากาศของตลาดในภาพรวมประกอบควบคู่ไปด้วยนะครับเนื่องจากว่าพอเข้า SET50 มาแล้วเนี่ย
ครับ
ความเป็นไปของราคาหุ้น
อือฮึ
มันมักจะสอดคล้องกับภาพรวมของตลาดซึ่งขณะนี้ก็มีปัจจัยกดดันอยู่หลายเรื่องหลายราวด้วยกัน
อืม
นะอันนี้ก็ต้องดูภาพรวมประกอบไป
ครับ
ในส่วนของหุ้นที่ถูกนำออกจากการคำนวณ SET50 Index ในครั้งนี้นะครับก็เข้ามา
ครับ
4 หุ้นก็ต้องออกไป 4 หุ้น
อ่า
จะมีบ้านปูนะฮะ Com7 KCE แล้วก็ศรีสวัสดิ์
อ่านะครับ
นะหุ้นสวัสดิ์นั่นเอง
อันนี้ก็คือออกนะฮะสำหรับในส่วนของ SET 100 SET 100หรือว่าขออภัย SET50 นะครับแล้วก็ถ้าดูแล้วจาก SET50 ไปดู SET100 กันบ้างฮะก็ต้องบอกว่ามีหุ้นที่เข้าใหม่เนี่ย9หลักทรัพย์ด้วยกัน9หุ้นนะครับแล้วก็ออก9หุ้นด้วยกันนะครับที่เข้าใน SET100ในครั้งนี้ครับก็1ก็คือตัวของบางกอกแอร์เวย์หรือว่า BA 2 เบอร์รี่ยูเกอร์อย่างที่บอกฮะเข้ามาก็เข้า SET50 ก็เข้า SET100ไปด้วยนะครับ3ก็คือ CK Power 4ก็คือ Jasmine International หรือหุ้น JAS ตัวของ MBK พีมามารีนหรือว่า PRM Quality House นะครับ Sky ICT แล้วก็ทิพยกรุ๊ปโฮลดิ้งอันนี้เป็น 9 หุ้นที่เข้าใน SET100 หรือว่าตัวของ SET100 นั่นเองนะครับ
อย่างศรีสวัสดิ์เอ่ย
ครับ
อย่าง KCE เอ่ย
อือหือ
นะฮะ ตลอดจนบ้านปู
ครับ
แล้วก็คอมเซเว่น
อือหือ
หลุดจาก SET50 นี่คือออกจาก SET100ด้วยเลยหรือ
ถ้าดูจากตัวนี้เบื้องต้นเนี่ยถ้าดูจากที่ออกนี่ยังไม่ออกนะอาจจะหล่นมาอยู่ในเซ็ตร้อย
ก็คือของเดิมเขาอยู่ใน SET100กับ SET50 อยู่แล้วแต่รอบนี้คือแค่ออกจาก
อ่า
SET50
ใช่
ยังคงอยู่ใน SET100ต่อไป
ครับอือฮึ
ส่วนหุ้นที่ถูกนำออกจาก SET100นะฮะก็จะมีหุ้น Aurora Design
ครับ
หุ้น Beyond นะฮะ
อือฮึ
BYD มีหุ้น Ford Corporation หุ้น Moshi Moshi Next Point Origin Property ศรีนานาพร Marketing ธนบุรี Healthcare Group และเท่าแก่น้อย Food and Marketing หรือว่า TKN
นะครับอันนี้ก็เป็นหุ้นที่ออกในรอบนี้นะครับก็จุดที่น่าสนใจใน SET100ก็คือมีหุ้นอย่างกรณีของ Jasmine International ก็ถือว่ากลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวของ Sky ICT นี่ก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันใน SET100ในครั้งนี้นะครับนอกเหนือจากนั้นก็จะมีอย่างCK Power นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหุ้นหนึ่งที่ในช่วงที่ผ่านมาก็เริ่มมีคนสนใจมากขึ้นนะโดยเฉพาะเรื่องผลประกอบการในช่วงของไตรมาส 2 และไตรมาส 3 ของปีนี้นั่นเองนะครับ
อื่นๆนะฮะสำหรับดัชนีที่น่าสนใจอย่างตัวของ High Dividend คือ Set HD
ครับ
มีหลักทรัพย์เข้ามาใหม่นะฮะ 11 หลักทรัพย์ก็ประกอบด้วยบ้านปู BBL บางจาก Com7 Home Pro JMT KBank
ครับ
Mega Prima Marine แล้วก็ตัวของ Quality House และ Thai Oil
อืม
อันนี้หุ้นที่เข้าใน Set High Dividend นะครับ
ครับ
แล้วก็นอกนั้นเนี่ยท่านสามารถที่จะไปหาข้อมูลได้ในเว็บไซต์ของทางตลาดหลักทรัพย์ www.set.or.th นี่ก็เป็นการจัด
ครับ
หุ้นนะฮะที่จะถูกนำเข้าคำนวณในดัชนีสำคัญต่างๆสำหรับรอบครึ่งหลังของปีนี้นะ